ทีนี้แน่นอนที่สุดนายพูดนั้นอยู่บ้านนั้นอย่าทะเลาะกันมีอะไรก็คอยพูดคอยจ้า
อยู่กับน้องที่นี่นะจ๊ะพี่พูน ที่จะมี อันตรายใดๆก็จะได้ช่วยกันทัน นะคะ
นายน้องผีได้ช่วยล่วง มีปัญหาอันตรายใดๆจะได้ช่วยกัน
เออดีควักนายพูดกัน อย่ารบอย่าทะเลาะกันทุกวัน
พี่พูนนี่ชอบทะเลาะกับพี่เป็ด ทะเลาะกันทำไมกับหนักหนาล่ะคะ
เครียดอยู่กันไม่เข้าใจน้อยวันวันอ่านไม่ต่ำแม่เอ้ย ข้าวไม่หุ้งแกงไม่แกงแกงอย่างเดียว พอได้เล่นแกงแล้วปวดหัวยาป่าร่างก็กินมันเป็นแป้ง เอาตังค์นี่มาเล่นนักหน้าจบนักหน้ากับเล่นแกงแม่เอ้ย มึงเล่นใจนักหน้าเล่นแกงกูตามเลย
ตามตามได้กูไหนพูดกูเล่นแกกับเบียร์กูตังกูไม่ใช่เบียร์แม่มึงจักมาเตี้ยมาจากข้อมึงแต่ว่ากูตักปีแล้วกูแล้วกูเล่นกับเบียร์กูตังเปไปจากเกียร์มึงเตี้ยไปแล้ว
มาได้เล่น พอแรกแล้วแม่เอ้ยแม่ ได้จบนักหน้า มึงจำไว้นะไม่รู้วันไหนนะ ยังกูตามไปที่วงไผ่ กูไปชัด แม่มต้องจองเจ็ดได้มาใต้ข้าว ว่าป้ากำลุนได้มาใต้ออกรายการดักตี
ข้าวได้มึงอ่ะ
แม่มได้มาใต้เนี่ยโตก็ก้าวกำลุนกูไปชัดเมียด้วยลำแข้งของสามีของกูนี่ นะได้ร้อยสักที
ทำการนี่ตายห้อไหนเปรย์กูทำอะไรกับไม่ดีได้ไรอย่างไหนกันรู้แล้วเปรย์เอ้ยนะที่กูต้องเปย์เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าการน้ำกาควายอยู่ที่กูต้องเปย์เพื่อแค่เบียร์ได้บ้างจะเปย์ได้ ตายออกมาแล้วไอ้
ได้แก่บ้าน ฝากขึ้นของแกตาย เอ้จอบลักหน้ากับจะเล่นแข่งพัน ต่อ อย่าดังนี่คนเมาลังโลงกันข้อรอง ข้อรองอาจจะดีอย่ามันเมาบัดที่คนไป อันเป็นปัญหาเป้ ผมไม่อยากเล่นเรื่องเมียเคลียร์เรื่องเมียเสร็จแล้วนู่เรื่องเมา ชาติเปรตหน้าแม่เอ้ย เออชาติเหนื่อยใจได้เมียจริง
พี่พี่เป็ดแกชอบเล่นเลยจ้ะ
ชอบวันนั้น นาแกงสี่พัน
ชนะเลยคะ
ขับเล่นมาแปดปีแล้วหนาววันเดียววันแหละ ชวนผมไปเที่ยวโลตัสบันดอน ไปตึงเสือเคยแพงหนึ่ง ขึ้นบันไดเหลือนเคยแตกหมด
ทำไมอะคะพี่เป็ดฉันไม่ไปหรอกค่ะเออไก่ไปกับไปแต่ข้างเป็ดนั้นจะไม่ไปแล้ว ทำขี้จ้อยแต่ห้องปรอตีนยางขึ้นมันป่าโลกเอาตีนยางขึ้นมันป่าโลก แม่กูไปก็ไม่ต้องสามห้างไม่ต้องสำได้ไว้ดิ
มันพยายามเอาทางลงมันลงเลย ไม่รู้เหลืองมาแล้วไปทางขึ้นทางลง เคยแตกหมดแป้งดีมาเองก็เคยกูได้แตกกัน เวทนาไปตึงขึ้นไปจันตรง ไปพบเคาน์เตอร์ก็ก้องลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาเขียนว่าน้ำยาล้างเป็ด
ที่ขาดห้องน้ำเลยคะ
ครับเมียผมมันนึกว่าล้างของมันเลย กลับมาถึงบ้านเขาห้องน้ำปิดประตูไม่ได้งำเคย
เลยคะ
ครับออกมาถึงนอนผมกำเลว่าคำ
เป็นยังไงอะ
จังสีไม่ต้องถอน เรียบร้อย มันเกรียงแปลกๆมันแหววแหววเหมือนกองแดก มันแหวววับวับมันเดินปั๊บดึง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 
ทำไมอะคะ
หมดแล้ว โตก็นำยาห้องน้ำชาเป็ดปาไปล้างกองเองใจรู้เรื่อง แต่ว่าดีเหมือนเลย
ทำไมอะ
วันนั้นเล่นไปหนาวทุกนายหยิกจับคนอื่นทุกจับหมดเมียผมพอดีวิ่งพาตุ้งไปเกี่ยวใส่น้ำ เฮ้ยนอนไม่มีผ้าดึงตำรวจมาตึงคมเลยเอออย่าจับไปด้วยน้องนี่อย่างอ่อนวะ <laughs> เขาเห็นมันเกรียงแปลกๆ
ตีตายตายโอ้ยเปลี่ยนแล้วกับเมียกูไม่ดีได้หรอกยาเดี๋ยวมาแล้ว เนี่ยก็ว่าแล้วว่าได้พวกดีที่มันเป็นที่ภรรยากันได้พวกเบาๆได้มาดีว่าได้พวก วันหนึ่งวันหนึ่งทำเพลงได้มั้งอ่ะโมเซเว่นเนี่ยเพลเนียน
ไอ้ได้ละโมเซเว่น
โมหยิบที่อย่ามองแหละ แหมไอ้ ยกขึ้นมารบเราเลยเว้ยจ่าหมุย กูไม่ได้อยู่บ้านดีแล้ว ตายออกอ่ะ ยกขึ้นเลยเว้ยจ่ามาจัดกูมาตีกูทำไรอ่ะ
เกลียด
ไปตีเมียทำไม
เกลียดอยู่แม่มอจม ทำตัวแม่เอ้ยแกตายห้องเลยอย่างเล่นนูลาฮูก แม่เอ้ยแม่
จะไปตีกันทำไม
มันไม่ต้องชวน ไอ้มันเด็กน่าน่าอยู่เราเราน้องดาราทิพย์ปันนี้ไม่ปลื้อเนี่ย น่ารักเล่นนูลาฮูก แต่เมียผมแกปันนี้ไอ้ไร กูพอมุนว่านุ่มเว่ไปก่อนแล้ว ดังอยู่เปล็ดเปล็ดเปล็ดมันตบปิ่มยางตายเลย เล่นอูลาอูบเลยทำไรไม่รอดลงมานั่งอูลาฮอบ กูตีกับนอกจอบได้เราไปอยู่กรองไงนะ
รำคาญเลยจ้ะ
ครับ
ถ้ามีแกเล่นก็อย่าไปซื้อให้แกสิคะ
ชื่อว่าได้อยู่
ที่แกเล่นกับอะไรอ่ะ
คอบดองนี่ คอบดองกินได้ดองไว้ตักปลาตีเอาคอบไปทำบูลาอูไปแล้ว รำคาญนักหน้าเกลียด อยู่ไม่มีความทุกข์
หวาแต่กูนักหน้าเลยเป๋ได้ มึงทำอะไรบ้างวันวันอ่ะ แม่เอ้ยกิดแล่ตะกาฐานเจที่
ใส่เป็ด
ร่างกายรัวเกบานนุตีนอน ฉันใจไว้ขึ้นเปลี่ยนเบื้องไม่ทักทีก็ไม่ขึ้นเขาขี้คลานเขาบอกเขาไว้นอนแหล่ดาวเขาไอ้เป็ดหวา กูเอ็นคืนได้บอกคนตกนักหยีกให้กูไปนอนเต้แล้วแต่มึงไม่นอนเองอ่ะ
กูไม่มีดาวอีเล่กูเรา คนตกกูเลยกับเคย
เฮ้ย คาน อยู่มันไม่มีความทุกข์ไอ้ไรหวาแต่เราถึงแพ้ เฮ้ย เครียดนักหน้าจือเบอร์ไม่ตู้กะตีกู
มึงบอกกูพิษใจ
กูบอกว่าได้เที่ยว
วันนี้อย่าอย่ารบอย่ารบอย่ารบ
กูบอกว่าเบื่ออะไรเที่ยว
วันนี้มึงเข้าห้องน้ำมึงไม่จับได้ แต่ข้าไปดึงมึงเหี่ยว เหี่ยวเซ็ตตอนช่องตีแปดแปด กูซื้อสี่แปดแปด มันพอวันเย็นเบอร์มันออกแปดแปดสี่
แล้วพิษได้แก่กูอ่ะ
แล้วถ้ามึงตดก่อนเหี่ยวกูไม่ตุกเร็วตายโอ้
ไม่ดีได้ก็แล้วตายห้องเบอร์แล้วกูอ่ะ จือชิ้นสดเมียแล้วหมดแล้ว เนี่ยคนยิ่งเราพอแกก็แล้ววันนี้พี่ปลา ไม่เคยดูแลอะไร คุยตายกับรักที่ไหน
ดังไอ้ตายเลยดังไอ้ตาย มึงรู้ไหมนี่อยู่แก่วัดดังว่าตาผัวล่วงแกจำวัด
แต่กี่ยุกี่ปีเลยยังจำไม่ได้วัดเอง
แกนอนกูเก๊กปอกเขา
ไร
รำคาญ ไม่อยากคุยด้วย นกลงกูมึงตีใส่ใจ
เกลียดแหละ นกลงพี่ได้ลองดูตู้ กูเดินตากวาดหญ้าข้างกลองรองกิ๊กกิ๊กกิ๊กอีตะเต็ดอีตะเต็ดอีตะเต็ด
กูโยนไม้ข้าวดำฝาเหลือเรือน รำคาญนัก
หน้า ไม่อยากอยู่กับใคร
เราก็ไม่ใจยางอยู่นักแรง คนไหนได้อยู่มันปี้
มึงเอากูทำไมได้อะ
กูเมาลง ไม่เมากูเมา ตอนเมาเมากันได้ตาได้ได้เล่อยู่ไกลๆพิงกี้ ยกขึ้นเลยว่าเจ้าอะไรก็เลยปึ้งกือ
ตัวเองอยู่ลอยตายอ้อเลยแหละ คนพี่ไรอะเกิดมาทุนตั้งน้ำยางอยู่บนหัว หอกอยู่ แม่เอ้ย ใจแหลกตอนที่แม่มึงทองพร้อมไม่รักทาวัดเออ
กูเก๊ต่อหน้าคนไหนตายแน่ไหนตายแน่มาดูตู้คน กูเกลียดนักหน้าวันนี้เราไปนั่งกินเหล้าอยู่คนอยู่ละไล่คนมาตึ้งหยุ่มวิวอยู่กูเรียกป้าวิ่ง ปฏิคน
มึงไปตัดออกเลยที่ไปแต่อยู่วัน
ได้ทำไรกูพอได้ไหวปักพ้น วันนี้กลับมาจากเมาเมียไม่เปิดตัวให้กูเคว้นอยู่เนี่ย ฮันแน่นอนกับตาผู้รับหลุงกัน
ดีพี่ไอ้บ้าเออรำคาญดีตายเออแล้ว อยู่กันไม่มีความทุกข์ให้ได้หวะแต่เรา
มึงหัวหน้ารำคาญ เด้นอนแก่ตะกี้ก็ไม่ได้พลัก
มานอนแก่กูแล้วอ้อมนายนี่มิ่นตมไม่ตายเออ กินหนักหน้ากินตม แม่เอ้ยแล้วมิ่นเกี้ยวอยู่วืบวืบวืบ รำคาญตันเจที่เออพี่ดอกเออรำคาญ กินตมก็ไม่กินไอ้เซ็ตเวลาขึ้นอยู่บนพุงเราพามาเนี่ยรู้เราไว้ข้างหนึ่งสองใบ โยงโยงจักฝักรูดคราว
เกี่ยวโยเจ๊ก เจ๊กไอ้ปลาหลังก็โยง โยงปลาเบิ้นก็เจ๊กเจ๊ก ทุกอย่างตีตอดไปอ้วนน้ำเรานอนรอกันดีไต อย่าเส้นตั้งดื้อเลยมามวนใบจ้าบนพุงกู
บนพุงกูไม่จะน้ำแหล่นอกไอ้เปรตเอ้ย
อย่ารบกันมันรำคาญ ฮันไม่ได้เรื่องมันมันเป็นเรื่องที่อย่ารบรบรา เนี่ยลูกนะลูกพอ
ทำไมอะจ๊ะ
เธอเห็นไหมว่าการมีผู้มีพวกมีครอบครัวมันไม่ได้มีความสุขเสมอไปเมื่อเราไม่เข้าใจกัน
ถ้ามีอย่างนี้ลูกไม่อยากมีหรอก พ่อจะไปเลยเลยจ๊ะ
พ่อได้ไปจองตั๋วเครื่องบินไว้เลยลูกไปส่งพ่อลูกนะ
ค่ะเจ็ดวันพ่อกลับนะคะ คืนนี้กูไปนอนบ้านแม่ รอบกูนัก กูไปนอนบ้านแม่แน่นอน มันบ้าพันนี้กูว่าทำได้ไหม ไปเรียกแม่ก็เลย
ไปไหนไปจะไปจนปล้นป่านนี้ เที่ยวได้เร็ว ไปนอนไป ยืนบายจนปล้นนั่นแหละ
ไปนอนอ่ะแต่ไม่จะมันติดกันนี่
ก็ไปติดกันเดียวดี แม่ มา ไป มาเราคุยตัดยางหลาน
ตัดกันตัดได้เกี่ยวได้กับเราอ่ะ
ยินอยู่ที่ตู้กูไม่หลับมีที่อ่ะ
ไม่ได้บากับเคยไปตัดไปนอนเอาเองนะ
ไปนอนไป ยืนอยู่ทำไรป่านนี้แล้วอ้าว แม่ แม่มาไปปนอนเลยไหม อาจะไปเดี๋ยวห้างไหนดิ ปลัดเดก็แตกหลาไปฮะ ไปไปตัวเจ้าไปซื้อน้ำยาล้างเป็ดหลาไป ไป
ไปอะนะ
เดิน
ไอ้ไรมึงลูก
ไป มาตั้งแต่ดิหายยะ เดือนเอ้ย
นอนกันนอนเนี่ยแต่ไม่ต้องมามั่วกับเราดิ รำคาญกู ใจนี่
มา มาเออ
ใจนี่
ช่วยนอนเออ
เดี๋ยวนอนถ้าใครนอนกันนอนไม่เกี่ยวได้กับเรา นอนเอาเองอะนะ
ใช่ทั้งปีมันจะนอนไม่ฟัง นอนเว้ย ใช่ทั้งปีนอนไม่ได้ลงนอนหลังวะ แม่
ใจนี่
ยุงพี่ไม่ได้นอน ตัวไอ้เต้าอยู่ พบคอยมาวะ แม่
ใจนี่
เอายากันยุงมาดีดี เดี๋ยวดูหนังกัน แม่ ยากันยุงเอิ้น
เข้าไปไต่ห้องไม่ใช่พวกกู นอนอะไรนอนเองอะ
เออเจ้า ตัวใจรับ ตัวเดียวเก้า มาเลยยุ่งครบรู้มาไหมเรา เออ เออ เดือด อ๋อเออ ผู้ใหญ่แววไว้ตัวแค่เดียวลืมแล้ว ผู้ใหญ่แวว แม่
ใจนี่
เบอร์ตัวใหญ่แววเบอร์ได้แล้ววะ
อยู่ในตัวจับส่วนแกได้ของเราอ่ะ
มาก็ได้ดีๆ
เดี๋ยวกดเราตะไคร้หวานไรอ่ะ
แต่ไม่เห็นนี่กูพอมืดแล้วมัน ตาไล่จัดดี นิดไม้แล้วนี่
นี่ดันเมียแก
มาก็ดีดี แหละมาเห็น เอาแหวนมาดีดี แกดูหนังอยู่นั่น
แหวนไหนเถอะแล้วอ่ะ
ตั้งอยู่แกดูหนังข้างหน้า
รำคาญของกูโยนไปให้ไม่ต้องเข้า รำคาญแม่เอ้ย
แม่
ใจนี่เก็บมั่วไม่ได้เรื่อง
ก้าวใจจางมันดีนะ
ทำไรเถอะแล้ว
ทุโยนแหวนข้าหักกันแล้วอ่ะ เออ
กูไม่มั่วกับใครคนนี้บ้า
ทุเที่ยกากไว้เร็ว
กูเตี้ยได้เลยขากูยิง
ทำไมตุกครับ กดเป็นไม่ดูได้จ้ะ กดได้ดีๆ
ใครก็กดแล้วตัวรับรุ่นไม่ไงบ้า ก็ใช้ระบบสัมผัส ทำเป็นไม้ระบบสัมผัสอ่ะ
เนี่ยกูพัดไว้แล้วนี่ รอให้จุมาจำมานี่ มันจะดี
กูไม่ได้บ้าครับเคยแมว
อ้าว โอ้ แลเบ้าไปว่าโลนแปลบ บอกแล้วใหญ่ลูกและหนังก้น ที่ตั้งทุกทีไม่ดูวัน มากวางแลลูกไอ้นี่
กูกวางรู้แล้วรถไม่ว่ารถไร
ปลื้อแล้วปลาน้องนี่ตกเยื่ออะไรก็ไม่จับก็แล้ว มาเดี๋ยวดิ
กูไม่ได้บ้ากับใคร
ตายโอ้กูได้ ป้าเปลี่ยนจริงหน้าที่เราตั้งปี หน้าที่กูตั้งปี พ้นรถเดินเดินเจ้าไรยามเคยตัดแต่ไม่ใช่กู โอ้ ยอก็จะอยากแปะไรเล่น โอ้เดือด ไม่มาไม่มา
กูไม่มาดิ
ไม่มาอย่างมา
โอ้ยแล้วแกแปลจะตายเอาใจเลย แม่มจัดกูกับคมกาวมาแล้ว ตายห้องมาเปิดตีแรงกูเลย ไม่เลยจ้านี่เขาบอกพวกมันที่รักที่บูชามาไหม ข้าที่ตายห้องกูเปิดแล้ว
คุณป้าเปรตได้แดกซิง กับกูอย่าเลี้ยงเลยเลี้ยงแต่มาตัวตัวอ้วนพี่แหม เอาเดี๋ยวกูแจ้งแจ้งเขาจะ
เดี๋ยวจัดมาแล้วไปดูใจเหรอวะ
ไปได้ร้อย
ใจก็ได้แล้วกูแล้ว
ฉันตายโหงแหมเอาเอา
มึงไปเดียวนะนะ เห็นดูกูนี่นะ มึงไม่ไปมันชัดกูตายเลยนะ นะไอ้นั่นนั่นนั่น แม่มเกวนกับมึงนะ
แม่ได้เปล่ามากู
ในขณะสนทนา ว่าองค์เจ้าฟ้าเข้ามาใกล้บ่าว ดาราพี่มาแล้วดารา
ฟ้าชาย
มานี่หน่อยนะจ๊ะคนดี
ถวายบังคมเพคะ
จ้า ในขณะสนทนาเรื่องเจ้าฟ้าเข้ามาใกล้ พี่อยากจะจูบมัดจำไว้กับพี่ไม่แล้วเลย จะบวชไก่หนึ่งพรรษาและน้องครองผ้าใจ บอกจำไว้นะคลอย น้องอาจงคอยบ่าว
ยินดีด้วยนะจ๊ะร่วมอนุโมทนากับคว้าชายจะบวช
ใช่พี่จะบวชหนึ่งพรรษา ศึกมาแล้วจะจัดวอช่อฟ้าจากมหานครจำปาทองมาแต่งงานกันเถอะนะจ๊ะคนดี
เลยจ๊ะ
จ้า
ที่หญิงจะรอนะคะ
ดารารอพี่นะจ๊ะ
จ้า
พ่อไปไหนเนี่ย
พ่อไปต่างประเทศเจ็ดวันกลับ
โอ้เสียดายถ้าเจอพ่ออยากจะคุยกับพ่อด้วย นะ
ไปนั่งคุยกันทางโน้นนะจ๊ะ
จ้า
มาถึงมา บ้านไปเลยบ้านเศรษฐี บ้านจังเสีย บ้านเศรษฐีเออติดจอกหลบมัด อ ย็นมันอยู่ในน้ำแข็งก็ติดแอร์โอ้มาเลย มาเลยมาเลยโอ้ โอ้โอ้โอ้ มาเคยตกรถจนวะ วิ่งมาข้าเย่ก็แล้ว ใช่เยี่ยบ่ตีน จริง ช่วยบามาช่วยเออ กูจอบจริงมาเฮ้ยวันนี้มาในห้างมึงตีของแกใจแกเลี้ยง มาในห้างเออ ตีของแกใจเครียดย่อเย้ยกู เราแบกลำโพงนักอีใจมาถึงย่อเย้ยกูนักอีแล้วแล้ว มันว่าเพื่อมันว่าเปล่า เบาเออกูแย่เป่งเดียวซุน เครียดกูจริงมาย่อเย้ยกูอัน ร้อยบาทเจตีกว่าใจก็ได้เมียเราไหม เฮ้ยเป็นปัญหาเป็น ช่วย ก็อยู่งามจังเสีย ไม่รู้งามเปรตได้อยู่มันปลาอินทรีบูดแดด ดูตู้กี่ไตจริง น้องเช้า
ค่ะ
บ้านอยู่ไหน
โอ้น้องเป็นคนชายบ้านฐานเศรษฐีค่ะ
เห็น
ค่ะ
ทำไรรอบอะ
มาแต่คูดเปล่าค่ะ
โอ้ มีพวกไหม
อ๋อแม่ไม่ค่ะ
ว้าว ว้าวอย่างแบบได้ตายพวกยิงได้ตายทักที ว้าวบึ้ม อ้าว ไอ้ไรแกบึ้มบึ้มก็ได้เนี่ย ตัวเมียเพื่อนได้ตายไม่เราเมียเพื่อนกูแลรู้แล้ว คนเรามีพวกมากูแลรู้เจ้านี้ไม่ใช่คนบ้านเรา นี่เออ มาน้อยมาแต่ดาวอังคาร มึงรู้ว่ามาแต่ดาวอังคารกูตั้งเกตินุ่ม นุ่มลักษณะนี้ก็เรียกว่านุ่มอวกาศ ไอ้ร้อยยานอ๋อ ยานอวกาศเจอช่วยกูจีบเอง น้องเจ้า
ค่ะ
ว้าว มันได้ตั้มกับเพชรนี้จริง มาเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยทำตัวเป็นจักรเลยดิ จอยขี้คัดนี่มึง ทำตัวมันดาดใจคุณพี่ไร นะจ๊ะ
ค่ะ นี่เตือนนี้คนไทยแท้ไหมคะ
เต้ยเชื้อจีนครับ
มีชื่อภาษาจีนไหม
มีครับ
ชื่ออะไรอะคะ
หวังควันเจ้า อ้วม ร้อยจีน